ข้อความภายในตัวตนของคุณมีอะไรอยากสื่อสารกับคุณหรือเปล่าคะ ขอให้พี่ไพ่จงตอบด้วยนะคะ Queen of Wands King of Cups Five of Pentacles Nine of Pentacles ตอนนี้นะคะ คุณกำลังมีความรู้สึกด้อยค่าตัวเองบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับมันมีเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณคิดวางแผนอยู่ มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้นะคะ คุณยังกลัวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะไพ่บอกว่าคุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่นะคะ แค่คุณกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ว่าคุณเป็นคนเก่งเพียงพอ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ อย่าด้อยค่าตัวเองนะคะ พยายามมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าต่อค่ะ ไม่ว่าใครเขาจะคิดยังไงกับคุณก็แล้วแต่ หรือมันทำให้ใจของคุณนะคะ รู้สึกท้อแท้นะคะ รู้สึกอย่างที่บอกเนาะ คุณมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง คุณกำลังด้อยค่าตัวเองอยู่ คุณต้องเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณต้องเชื่อมั่นว่าคุณสามารถที่จะทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จให้ได้ค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่ มีความสุขด้วยตัวของคุณเองได้อยู่แล้วค่ะ คุณจะสามารถเอาชนะกับสถานการณ์ทุกอย่างในชีวิตของคุณที่เกิดขึ้นณตอนนี้ได้นะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณพบเจอกับสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ